ยังเที่ยวกันในจังหวัด Phatthalung ต่อ Phatthalung ก็ดีนะก็มีงานเที่ยวรุ่ย
นี่
<laughs> เขาบอกที่จังหวัด Phatthalung กับเขากระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคักนะครับชวนเที่ยวงานหรอยเพ Phatthalung Amazing Phatthalung Life Festival สองพันยี่สิบห้า ครับเตผู้เข้าเจียกขาดเงินเนี่ยสะพัดว่า สิบห้า ล้านบาทครับ นี่อย่างที่บอกไปจังหวัด Phatthalung เนี่ยก็เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์นะครับชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวชมงานหรอยเพ Phatthalung นะครับหรอยเพ Phatthalung Amazing Phatthalung Life Festival สองพันยี่สิบห้า ครับต่ำร้อยเที่ยวร้อยโชว์ร้อยที่บริเวณภูเขาเจียกตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัด Phatthalung นะครับโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด Phatthalung เนี่ยรวมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวและก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัด Phatthalung ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นตลอดจนการสร้างช่องทางการตลาดและก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดให้ขยายตัวและก็เกิดความยั่งยืนนั่นเองครับโดยช่วงพิธีเปิดเนี่ยมีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะโดยการแสดงมโนราหรือว่าโนราเนี่ยแหละซึ่งเป็นศิลปะการแสดงจากพื้นถิ่นกำเนิดเมือง
ค่ะ อืม
Phatthalung เลยรวมไปถึงการควงกระบองไฟโชว์นะครับประกอบเพลงสร้างสีสันบรรยากาศโดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
Phatthalung ประธานในพิธีเปิดงานและการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด Phatthalung ครับพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการนายกเทศมนตรีตำบลเข้าเจียกนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัด Phatthalung ประธานหอการค้าจังหวัด Phatthalung และก็ผู้ประกอบการร่วมไปถึงพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยพี่น้องโบ
ซึ่งการจัดงานหุ้นนี้นะคะเขาชูคอนเซปต์กินร้อยทำร้อยแล้วก็เที่ยวร้อยรวมถึงโชว์ร้อยด้วย
เออ เออนั่นแหละ
นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานก็จะได้เพลิดเพลินกับนี่นี่เป็นการแสดงในช่วงพิธีเปิด
ควงกระบองไฟนี่แหละ
ไม่ต้องไปถึงฝั่งอันดามันเนาะ
ก็กระโชกันในงานนี้ได้เหมือนกันปัดลุง่
ใช ค่ะก็จะได้เปิดเพลินกับกิจกรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของจังหวัด Phatthalung อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการการแสดงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด Phatthalung ที่เขามีการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทั้งสิบเอ็ดอำเภอนะคะแล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นนางลุงโนรา
เออนั่นแหละ
การสาธิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทุกอำเภอเลยรวมๆแล้วเนี่ยรอยว่าร้านค้าเลยทีเดียวนะคะมีการนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวแม่ไม้ของจังหวัด
นั่นไง
Phatthalung ด้วยอย่างเช่นเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็มีการแสดงดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีรวมสมัยโดยศิลปินท้องถิ่นแล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นแบบหลายๆคนเลยที่จะมา
อืม ครับ
หมุนเวียนสร้างความสุขให้นะคะในตลอดทุกค่ำคืนท่านี้การท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาจังหวัด Phatthalung เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานนี้เนี่ยไม่น้อยว่า สองหมื่น คนนะแล้วก็จะช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในจังหวัดเนี่ยไม่ต่ำว่าสิบห้าล้านบาทค่ะ
อืม
ยังเหลือวันนี้อีกหนึ่งวันในหัวกับงานหรอยเพ
อืมครับ
Phatthalung Amazing Phatthalung Life Festival สอง พันยี่สิบห้า ที่ภูเขาเจียกตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัด Phatthalung นะคะหรือว่าใครจะไปแลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เพจ Facebook สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด Phatthalung นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็จะยังว่างอยู่วันนี้หรือว่ายังไม่รู้จะไปไหนดีชวนลูกชวนหล้านจูงมือไปเที่ยวงานที่นี้ได้เลยนะครับ
อืม ไม่พลืองานหรอยเพ Phatthalung เนี่ยมันจะมีวันนี้เป็นวันสุดท้ายแต่ว่าความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดเช็คอินที่ภูเขาเจียกนั้นยังคงมีตลอดคือต่อให้งานหมดไปแล้วเนี่ยแต่ว่า
อืม สุดท้ายอ๋อ อืม
ส่วนดอกไม้
ยังเปิด
รถไฟปูนๆที่ให้บริการอย่างเดียวก็ยังคงให้บริการทุกวันหยุดอยู่แล้ว
อ่า อ่าแต่ก็ว่าต่อยมด้งานนี้ไปแล้วก็ยังสามารถไปเที่ยวที่นี้ได้ทำภาพบรรยากาศไปเช็คอินที่นี้ได้
สามารถไปได ถูกต้อง ไปถ่ายรูปกับด้านหลังที่เป็นภูเขาเจียกแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนภูเขาเจียก
อ่า เออ
เป็นจุดเช็คอินตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมแล้วก็กำลังบูมมาก
โอ้นั่นแหละ
พอไล่คนเนี่ยก็ไปถ่ายรูปกันที่นี่มีทั้งไปถ่ายพรีเวดดิ้งไปถ่ายชุดนางแบบนายแบบหรือว่าไปทำคอนเทนต์
อ๋อเอาอ่าใต้ location ตรงนี้เป็นตัวท้ายใช่ไหม่
ใช มันจะมีต้นดอกไม้ตอนนี้เนี่ยเขากำลังปลูกทานตะวันอยู่
เอาละ
เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยววันที่พีไปนั้นยังไม่บานที่
อ่า
เดี๋ยวไม่กี่วันบานนะต้องไปสักทีละ
ต้องไปเช็คอินลาวเลยนะถึงบทนี้ด้วยเนาะเป็นตุงของทานตะวันถึงกำลังเป็นภูเขาเจียก
ใช่ อืม อ
สืวยน่าจะไปเช็คอินนะ
ม